สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงหลังความสำเร็จของสโมสรไทยในเวทีเอเชียมาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวออสเตรเลีย หลังจากที่สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดลงเล่นเกม เอ ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกรุ๊ป G และก็เสมอกับทีมชุนนัมดราก้อนจากเกาหลีใต้ไปแบบไร้สกอร์อันส่งผลให้พวกเขาสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะแชมป์กลุ่มได้สำเร็จ ด้วยผลต่างประตูที่เหนือกว่ารองแชมป์กลุ่มอย่างเมลเบิร์นซิตี้ที่แม้จะถล่มเอาชนะยูไนเต็ดซิตี้ไป สามต่อศูนย์ ในนัดสุดท้าย แต่ทว่าก็ยังไม่เพียงพอที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบอัตโนมัติในฐานะของแชมป์กลุ่มได้ ซึ่งจากการที่ทีมระดับแชมป์เอลีกของออสเตรเลียได้ถูกสโมสรไทยของเราเบียดคว้าแชมป์กลุ่มไปได้ในครั้งนี้แฟนฟุตบอลชาวออสเตรเลียเขาจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวออสเตรเลียคนแรกนั้นได้มาตัดพ้อหลังการพลาดแชมป์กลุ่มของเมลเบิร์นซิตี้ในครั้งนี้ว่า นี่มันเป็นกลุ่มที่ง่ายที่สุดแล้วนะที่เราได้เคยได้เห็นมาในศึก เอ ซี แอล แต่ว่าเรากลับทำมันพัง เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มาบ่นด้วยว่า มันจะรู้สึกน่าภาคภูมิใจได้มากกว่านี้สักหน่อยนะ ถ้าเราสามารถคว้าแชมป์จากหนึ่งในกลุ่มที่มันง่ายที่สุดที่จะเป็นไปได้แบบนี้ และการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาตำหนิผลงานของทีมเมลเบิร์นในนัดล่าสุดที่ยิงได้เพียง สามต่อศูนย์ ต่อไปว่า ทีมชุดนี้ทำให้ผมต้องผิดหวังมาก พวกเขาเริ่มเกมกันมาได้แบบสดใสมาก แต่ว่าในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้าย มันกลับรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาได้ลืมไปว่าพวกเขาต้องการ ห้า ประตูเพื่อที่จะเป็นแชมป์กลุ่ม ส่วนแฟนเมลเบิร์นคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวว่า พูดอย่างจริงจังเลยนะ เราน่าที่จะมี หก ประตูได้เลย ถ้าหากว่าเรานั้นโหดเพียงพอ ซึ่งคนต่อมาจึงได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า คุณสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนนะว่า พวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะได้ไปต่อในการแข่งขันในรายการนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ถ้าเราไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ ก็คงจะต้องกล่าวโทษโค้ชคิดนอโบ แท็กติกห่วยๆ แล้วก็การจัดการเรื่องตัวผู้เล่นของเขามันได้ส่งผลกับเราครั้งใหญ่ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองผลงานของทีมเมลเบิร์นว่า เรานั้นสมควรที่จะตกรอบหากว่าคิดฉีนั้นสามารถมีแต้มในเกมกับโกเบได้ มันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรานั้นจะสามารถพลาดจุดโทษนั้น เราเล่นกันอย่างไร้จิตวิญญาณ แล้วก็ไม่มีแท็กติกในการเล่นแบบ สิบเอ็ด คนเจอกับ สิบ คน มันช่างเป็นผลงานที่น่าสมเพช เราจะได้รู้ว่า AFC ครับมันเป็นอย่างไรในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมไปถึงเรื่อง AFC คัพนี้ไปอีกด้วยว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะต้องลงเล่นกับทีมจากกัมพูชา ลาว อินโดนีเซีย มันน่าสมเพช ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ถึงผลงานของเมลเบิร์นว่า อย่างน้อยคิดฉีนั้นยังดูมีความทะเยอทะยานมากกว่าเมลเบิร์นซิตี้ อย่างที่ผมเคยพูด เราไม่มี plan B เมื่อ plan A มันไม่ work และผมก็มองไม่เห็นความเป็นผู้ชนะในสายตาของพวกเขา ดังนั้นจึงอย่าได้แก้ตัวอะไรกันอีกเลย ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเถอะ เรามีปัญหาอย่างมากมายและไม่สมควรที่จะได้เข้ารอบ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งว่า เรายังคงไม่แพ้กับใครเลยนะ เราไม่สมควรที่จะได้เข้ารอบเลยหรือ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองต่อไปว่า ถ้า AFC เนี่ยไม่ตัดสินใจให้รอบแรกนั้นมี สิบ กลุ่ม มันก็คงจะไม่มีเรื่องของไอ้รองแชมป์กลุ่มที่ดีที่สุดที่น่าตลกแบบนี้ และเราก็น่าที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แบบโอเค ถ้าการแข่งขันมาจัดรูปแบบนี้ มันก็คล้ายกับรายการมิกกี้เมาส์ไปนิด ผมจึงเป็นกังวลเกี่ยวกับผลงานใน เอลีกมากกว่า ACL แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวว่า กฎมันก็คือกฎที่มันไม่ได้ใช้เพียงแค่กับเรา เราเองควรจะเล่นในรายการนี้กันอย่างซีเรียส เพราะไม่อย่างนั้นก็ไม่ควรที่จะเข้ามาร่วมแข่งขันตั้งแต่แรก จริงๆแล้ว เอลีกต่างหากที่มันห่วย และผลงานของสโมสรออสเตรเลียใน ACL โดยทั่วไปก็แสดงให้เห็นถึงความห่วยของเรา ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงผลงานของเมลเบิร์นซิตี้ว่า มันก็ยังไม่ถึงกับเรียกได้ว่าความล้มเหลวนะ ผมหมายถึงถ้าชุนนำนั้นทำได้สักหนึ่งประตูในเกมกับ บีจี ในวันนี้ เราก็จะเป็นแชมป์กลุ่มได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงผลงานของเมลเบิร์นในแง่ดีว่า เล่น หก เกมนอกบ้านใน สอง สัปดาห์แล้วไม่แพ้ใครเลยในเอเชีย มันถือว่าไม่เลวเลยสำหรับการลงเล่น ACL เป็นครั้งแรก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ไปถึงเงื่อนไขการที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของทีมเมลเบิร์นซิตี้ว่า เราก็เพียงต้องการให้ทีมวิสเซลโกเบนั้นชนะ ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงสาเหตุในการพลาดแชมป์กลุ่มของเมลเบิร์นซิตี้ว่า ความชื้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันได้ทำให้เราต้องพัง มันจะเป็นระบบการแข่งขันที่ดีกว่า ถ้าแต่ละทีมในกลุ่มจะเจอกันเพียงแค่ครั้งเดียว นี่ถ้ามันเป็นการแข่งขันที่จัดแข่งขันในเมลเบิร์น ทีมเมลเบิร์นซิตี้น่าที่จะชนะได้ทุกเกม หวังว่าจะได้รับข่าวดีจากโกเบ ส่วนแฟนบอลคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความเสียดายต่อการพลาดแชมป์กลุ่มของทีมเมลเบิร์นซิตี้ว่า คิดดูแล้วเราควรที่จะจบเป็นแชมป์กลุ่มได้ ถ้าการจบสกอร์มันไม่แย่และก็ไม่พลาดจุดโทษ รวมทั้งมีความผิดพลาดของผู้รักษาประตูอย่างโกเวอร์ในเกมกับทีมเกาหลี ในตอนนี้เราจึงจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาผลการแข่งขันคู่อื่นที่มันเข้าทางเรา นี่มันถือว่าเป็นเสียงปลุกที่มาปลุกวงการฟุตบอลของออสเตรเลีย แล้วก็การพัฒนาผู้เล่นครั้งใหญ่เลย ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวออสเตรเลียของทีมเมลเบิร์นซิตี้หลังการคว้าแชมป์กลุ่มของสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งเราก็ต้องมารอติดตามกันดูครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยทีมเมลเบิร์นซิตี้จะได้รับผลการแข่งขันที่เป็นใจจนทำให้พวกเขาสามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายตาม บีจี ปทุมไปได้หรือไม่ และทีม บีจี ปทุมของเราจะเข้าไปเจอกับสโมสรไหนจากชาติใดในรอบหน้า อีกเพียงไม่กี่อึดใจ เราจะได้รับทราบผลลัพธ์ในเรื่องนี้กันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ